บริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน ห้างค้าปลีกในกลุ่ม BJC ร่วมกับพันธมิตรผลิตภัณฑ์นมพร้อมดื่มชั้นนำของประเทศไทย 16 บริษัท 17 แบรนด์ ร่วมส่งต่อนม UHT จากกิจกรรม World Milk Day วันดื่มนมโลก at Big C ปีที่ 8 Big C สนับสนุนให้คนไทยแข็งแรง มีสุขภาพดี ดื่มนมดีมีคุณภาพเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งตลอดระยะเวลาของการจัดโปรโมชั่นทุกๆ การซื้อผลิตภัณฑ์นม UHT ชนิดใดขนาดใดก็ได้ครบ 1 ลัง เท่ากับการบริจาคนม 1 กล่อง Big C มีความภาคภูมิใจและซาบซึ้งอย่างยิ่ง ที่ผู้บริโภคทั่วประเทศให้ความไว้วางใจ สนับสนุนบิ๊กซีในการจับจ่ายใช้สอยซื้อผลิตภัณฑ์นมพร้อมดื่ม แบรนด์ต่างๆ ทำให้เกิดการจัดกิจกรรมต่อเนื่องมาสู่การทำพิธีส่งมอบนม UHT ในครั้งนี้ โดยได้ดำเนินการร่วมการบริจาคส่งต่อนม UHT ให้ชุมชนเด็กไทย เพื่อการเติบโตและมีพัฒนาการที่ครบถ้วนสมวัยจำนวน 124,860 กล่อง มูลค่ากว่า 1,700,000 บาท พร้อมทั้งมอบเงินสดสนับสนุนอีกจำนวน 47,000 บาท ให้กับ 3 สถานสงเคราะห์และโรงเรียนในต่างจังหวัดอีก 30 โรงเรียน ได้ทำพิธีส่งมอบนม UHT ณ สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทและจะส่งมอบนม UHT แก่โรงเรียนในต่างจังหวัดอีก 30 โรงเรียนต่อไป ทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดกิจกรรมและโปรโมชั่นต่างๆ เพิ่มเติมได้ที่ www.bigc.co.th ค่ะ
ต้องบอกว่าทางบิ๊กซีห้างคนไทยหัวใจคือลูกค้านะคะจริงๆเราเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญของการรณรงค์ให้ คนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กไทยเนี่ย ดื่มนมกันมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะส่งเสริมให้มีสุขภาพดีแล้วก็มีพัฒนาการที่เหมาะสมนะคะ โดยกิจกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเราร่วมกับพันธมิตรคู่ค้านะคะที่เป็นแบรนด์ชั้นนำของผลิตภัณฑ์นมของเมืองไทยนะคะถึง 16 บริษัท 18 แบรนด์นะคะเราจัดงาน World Milk Day ซึ่งปีนี้ก็จัดเป็นปีที่ 8 แล้วที่ Big C นะคะแล้วก็ในโครงการนี้เราก็ได้ร่วมกันนะคะว่าทุกๆการซื้อนะคะนมผลิตภัณฑ์นม UHT ใดๆก็ได้นะคะ1ลังนะคะเราก็ร่วมบริจาค1กล่องซึ่งปีนี้เราค่อนข้างประสบความสำเร็จนะคะเรารวบรวมนมได้ถึงมากกว่า 120,000 กล่องนะคะเพื่อที่จะต้องบอกว่ามูลค่าค่อนข้างมากเลยเกือบ1.8 ล้านนะคะส่งมอบต่อให้กับสถานสงเคราะห์นะคะ3สถานที่นะคะแล้วก็ยังมีโรงเรียนในต่างจังหวัดอีก30 โรงเรียนนะคะก็หลักๆประมาณนี้ ก็มูลค่าอย่างที่เรียนไปก็คือเรารวบรวมได้ค่อนข้างเยอะในปีนี้นะคะจำนวนถึง 124,860 กล่องนะคะ รวมเป็นเงินก็ประมาณมากกว่า 1,770,000 บาทนะคะเราจะส่งมอบให้กับสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทนะคะสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ดแล้วก็สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านเฟื่องฟ้ารวมถึง โรงเรียนในต่างจังหวัดอีก30โรงเรียนอย่างที่เรียนไปค่ะคือเราเนี่ยร่วมกับพันธมิตรแบบค่อนข้างจะร่วมกันมาเป็นปีที่8แล้วนะคะเราค่อนข้างอยากจะส่งเสริมนะให้คนไทยให้เด็กไทยได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ อยากจะ เรียกว่าเพิ่มการจำนวนการดื่มนมนะคะของเด็กไทยเนี่ยจากปัจจุบันเนี่ย2กล่องต่อคนต่อสัปดาห์เป็น2กล่องต่อคนต่อวัน ต้องบอกว่าทาง บิ๊กซี เองเนี่ยมีกิจกรรมมากมายนะคะที่ อยากจะเรียกว่าเราเนี่ยมุ่งพัฒนากิจกรรมดีๆให้กับลูกค้าของเราอยู่แล้วนะคะเรายังมีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการ World Milk Day เรื่องของการที่เรารณรงค์ให้มา รักษาความสะอาดนะคะในแง่ของการบริโภคสินค้าที่มีคุณภาพนะคะสินค้าที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายก็ฝากติดตามกิจกรรมดีๆที่ บิ๊กซี ที่จะเกิดขึ้นตลอดทั้งปีนะคะ